เข้ามาทำไม
หนูหิวค่ะเตีย
เรากำลังถูกทำโทษ กลับเข้าห้องไป แล้วจะให้คนยกเข้าไปให้เอง
แต่
ไม่มีแต่ กลับเข้าไป
เตียคะ ขอหนูกินซุปเถอะนะคะเตีย นะคะ ก็มันหิวนี่เตีย
เฮีย อย่าใจร้ายนักเลยนะเฮียนะ ลูกมันหิวน่ะ ให้ลูกกินนะเฮียนะนะเฮีย ลูกจ๋าเดี๋ยวหนูตักขึ้นไปกินที่ห้องนะลูกนะ
ออกไป ไม่ต้องมายุ่ง
นั่นอะไรอ่ะ
หูฉลาม
เอามานี่เลยฉันจะไปกินในห้อง
ไม่ได้นะ ปานเลขาน้องจะกินซุปถ้วยนี้ไม่ได้
ทำไมก็ฉันขี้เกียจไปเอานี่เอามานี่เลย
น้องอยากกินน้องก็เดินไปตักใหม่สินี่พี่ตักมานะปาเลขาจะกินถ้วยนี้ไม่ได้นะ
บอกว่าฉันขี้เกียจไปเอาได้ยินไหมอ่ะก็ฉันจะเอาถ้วยนี้อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปตักใหม่ให้น้องก็ได้
ไม่ได้
ถ้วยนี้น้องกินไม่ได้จริงๆนะน้องต้องเชื่อพี่นะปาเลขา
ก็เจ้เป็นพี่นี่แหละเจ้ต้องเสียสละให้น้องสิ
เดี๋ยวเจ๊เดินไปตักให้ เดี๋ยวเจ๊เดินไปตักให้ใหม่น้องนะปล่อย
ไม่ได้ไปอย่างนี้นะ เตีย เตีย
ได้ยินไหม ลูกสาวตัวดีของลือเนี่ยก่อเรื่องรังแกน้องอีกแล้วเนี่ย ไม่ต้อง โอไปเอง
น้องกินถ้วยนี้ไม่ได้จริงๆนะ
เอามานี่เลย
เอ๊ะอะไรกันเสียงลั่นเชียว
เชื่อ
เตี่ยดูเจ้เขาสิขอกินแค่เนี้ย ไม่ให้
ก็พี่บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิปาเลขา
ทำไม ก็ไอ้ซุปหูฉลามถ้วยเดียวให้น้องไปก่อนแล้วค่อยตักเอาใหม่ไม่ได้เหรอ ฮะ
ก็ซุปถ้วยนี้ ซุป ซุปนี้มัน
ซุปนี้มันทำไม มันวิเศษวิโสยังไงถึงให้น้องไม่ได้ ส่งให้น้องเดี๋ยวนี้ อัวบอกให้ส่งให้น้องเดี๋ยวนี้ ยังอีก อยากร้องดีหรือไง ก็เท่านี้แหละ
ปาเลขา พี่ขอร้อง เธออย่ากินซุปถ้วยนี้เลย
ปล่อย ฉันจะกินถ้วยนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
เชื่อพี่เถอะนะ เธออย่ากินเลยไอ้ซุปเนี่ยอย่ากินเลย
แล้วซุปถ้วยนี้มันมีดีอะไรล่ะมันมียาพิษหรือไงล่ะ
ใช่ มันมียาพิษ
งั้นก็ดี กินแล้วจะได้เจ๋งเก่งกว่าเจ้ไงล่ะ เอาคืนมาเลย
ก็ได้ พี่ให้เธอ พี่ไม่กินละไอ้ซุปเนี่ย
ทำไมไม่กินวะ ไม่กินจริงเหรอ ฉันไม่กินแล้วก็ได้ ฉันไปเอาของฉันเอง